สวัสดีครับ
สวัสดีเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับก็เฮียจะมา เราจะมารีวิวไม้ 4U นะครับ
ชิบิ
ตัวนี้เป็น G อะไรวะ G5 นะครับ Balance 295 นะครับ
G5
Flex 8.7 นะครับ ก็คือก้านกลางๆ
อืม
นะครับ ตัวนี้นะครับเป็น VS Chibi นะครับ ตัวที่เรารีวิวเป็น 4U นะ 4U จะมี 2 สีนะครับ ตัวนี้เป็นสีเขียวๆ ออกชมพูหน่อยหนึ่งนะครับ ก็ Chibi นะครับจะเป็นลูกพี่ลูกน้องกับ Swordman
อ่าฮะ
นะครับแต่ผมจะบอกว่าถ้าเกิดใครที่ชอบไม้ที่บุกหนักกว่า Swordman
ใช่
ก็ต้องมา Chibi
มาชิบิครับ
รู้สึกว่า Swordman เบาไปก็มา Chibi
คนที่มีแรงอ่ะ
ราคาเท่ากันเลย
คนที่ชอบแบบบุกบุก
ใช่
บ้าพลังนิดนึงนะครับ
ใช่แล้วราคา
ก็
1,090 บาทนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ ก็มาลองกัน
ไป
2-1 อยู่นี่ตกมันก็อย่างนี้นี่เองนะ
นี่ครับก็ สำหรับเจ้าชิบินะครับรู้สึกว่า คือความหัวเนี่ย มันจะแน่น ลูกบุกอะแน่นมากนะครับลูกวาง ค่อนข้างวางง่ายเพราะว่า ด้วยความที่หัวมันหนักเนาะ หัวมันหนักขึ้นมาจาก Swordman เยอะนะครับ ค่อนข้างแตกต่างเลย ใครที่ตี Swordman อะ รู้สึกว่าไม้นั่นมันเบากว่าจริงครับเพราะด้วยตัวนั้น Swordman เป็น 5U เนาะ
ใช่ใช่
ตัวนี้เป็น 4U แล้วหัว โหตบแน่นมากรู้สึก
ใช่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 
ก็รู้สึกเลยว่าตอนที่เฮียตบมา
เออ
รู้สึกลูกมันแรง
แรงอยู่ใช่ไหม
แรงมากนะครับ ก็เป็นไม้ที่ ราคา 1,090 อ่ะ
เออได้ขนาดนี้ถือว่าดีมากใช่
พี่ซื้อไปเถอะ ซื้อไปเถอะครับเพราะว่า
คือเอางี้แล้วกันเฮียจะพูดว่าถ้าเป็น Swordman เป็น 5U เรารู้สึกว่าตี เบาไป
โหว่งไป
ห่วงไป ตบไม่มัน มาลองชิบิมันง่ายแค่นั้นเลย
ใช่ครับ ใช่ครับง่ายแค่นั้นเลย
วัสดุก็วัสดุเดียวกัน
ใช่ครับ
ใช่ไหมนุ่มก็นุ่มเหมือนกัน
นุ่มเหมือนกัน
นะครับทีเนี้ยเฮียก็จะบอกว่ามันตีคุ้มราคามากนะ1,090 บาท
แต่ด้วยหัวอาจจะหัวหนักกว่า Swordman ชัดเจนนะครับ
อ่า ใช่ใช่ใช่
เพราะด้วยลูกบุกเนี่ยเขามีความแน่นมากกว่า
เออ ใช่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 
ใช่
เพราะฉะนั้นอ่ะมันจะมีเรื่องหนึ่งที่ สู้ Swordman ไม่ได้คือความตีไปนานๆแล้วล้า
ใช่ครับคือ Swordman คือตีสบายอ่ะ
แค่นี้ ใช่ใช่ใช่
คือถ้าใครที่ดูที่เรารีวิวไปเราจะบอกอยู่ว่า
เออ
1,090 อ่ะแล้วได้ไม้ขนาดนี้
เออ
ซื้อไปเถอะครับ
ใช่ใช่ใช่
พี่จะซื้อ Swordman สักไม้หนึ่งแล้วก็ซื้อชิบิสักไม้หนึ่งก็ไม่ผิด
อัน ไม่ไม่ ไม่ผิดใช่ใช่
คือใน 2,000 นิดๆพี่ก็ยัง
ยังได้
ได้ไม้ที่มันหก
คือวันนั้นพี่อยากตีแบบสบายๆก็หยิบ Swordman วันไหนพี่อยากตีแบบบุกๆมันๆพี่ก็มาหยิบชิบิ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ประมาณนี้
แล้วด้วยก็ คือไม้อะครับ จะบอกว่ายังไงดีสำหรับชิบิเนี่ยรู้สึกว่ามันมีลักษณะพิเศษของมัน
เออ อืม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 
นิดนึง ในเรื่องของ ก็คิดว่าในราคาไม้ที่เป็น 1,090 อะคือคิดมาตลอดว่าไม้อะมันจะมีความกระด้างที่เรารู้สึกว่าตีแล้วมันจะแบบ
ใช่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 
มันรู้สึกแต่ตัวเนี้ยอาจนุ่
มันรู้สึกกระด้าง นุ่ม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 ทั้งคู่แหละทั้งชิบิทั้ง
มนะครับตัวนี้ ใช่
Swordman นะครับ
ใช่ใช่จับครั้งแรกแล้วรู้สึกว่ามันตีสนุกมาก
ใช่ใช่ใช่
แล้วเรื่องของการวางลูกอะด้วยไม้มันหัวมันหนักอะครับ
เออ
พอวางลูกอะตีง่าย
สะกิดนิดเดียวก็ข้ามแล้ว
ใช่ ถ้ายิ่งบางคนขึ้นเอ็นตึงอะที่ตีเอ็นตึงๆแล้วมาตีตัวนี้มันจะสนุกมาก
ใช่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 
นะครับ ก็
ประมาณนี้แหละนะครับสำหรับ
เนี่ยนะ
Swordman เอ้ยไม่ใช่สำหรับชิบิ
เนาะ <laughs> ชิบินะครับ
นะครับ ก็ขอบคุณนะครับ
ก็ ครับบ๊ายบาย